สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะพลอยใสมาอัปเดตนะคะ รถเข้าใหม่ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าจึ้งแน่นอนใครที่กำลังรออยู่Altis 1.8e นะคะสปอร์ตคันนี้เป็นตัวปี 2016 มาพร้อมกับระยะทาง 163,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วราคาไม่แพงด้วยราคาเพียง 499,000 บาทนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 นะคะ รายได้ 18,000 บาทขึ้นไป สามารถเช่าซื้อคันนี้คนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเลย และเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆคนไหนที่มีเครดิตอยู่แล้วนะคะ เครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีล่าช้า สามารถออกคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มๆไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูออปชั่นรอบๆคันเลยนะคะ ว่าเจ้า Altis คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะเพิ่งเข้ามาเหยียบบริษัทเมื่อกี้เลยนะคะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพหรือทำสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะพลอยใสรีบมารีวิวให้ก่อนเลย ในส่วนของตัวดวงไฟนะคะ ได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มาให้พร้อมเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ สภาพหลอดไฟโคมไฟใหม่เอี่ยมนะคะ เหลือแค่ทำความสะอาดแค่นี้เองนะคะ เชื่อว่าทำความสะอาดออกมาแล้วนะคะ ต้องสวยมากๆแน่ๆ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้1คู่หน้าเลยนะคะ ที่สำคัญใส่สเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 5 กล 7146 กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นป้ายเพชรยนต์นะคะ ผิวพรรณด้านข้างนะคะ เส้นคมกริบนะคะ ไม่มีเฉียวชน ไม่มีรอยลักยิ้มแน่นอนนะคะ ตัวรถไม่เคยกลับสีหรือตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอน มาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะล้อนะคะคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ลงดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับหัวน็อต5รู สภาพดอกยางหรือสภาพแม็กนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานเลย แทบจะไม่มีเลยจริงๆนะคะแล้วได้เป็นยางปีใหม่ด้วยปี 2019 สัปดาห์ที่ 37 นะคะ ซึ่งดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ เหลือแค่ทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะคะ สะพานยางลึกๆเลย โลโก้มาครบนะคะคันนี้ขึ้นมาด้านบนเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลย แบบนี้ ที่สำคัญนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยรอบคันเลยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ได้มาเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ตัวกระจกตัวรถนะคะ เป็นกระจกแท้เดิม ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยแตก ไม่เคยชนนะคะ ถัดมาด้านหลังเลยนะคะ เพิ่มเติมนะคะคันนี้มีตกแต่งสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟท้าย LED เต็มระบบเลยนะคะ แล้วก็ตัว ES Sport นี่เห็นเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตกแต่งไฟทับทิมมาให้มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ครบ มาพร้อมกับติดตั้งเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลย แวะตรงประตูนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ จะมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะคะ แบบสัมผัส ซึ่งเราสามารถสัมผัสได้เลยเวลาเราจะล็อกตัวรถหรือ ปลดล็อกนะคะ ในขณะที่กุญแจนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวรถนั่นเอง ภายในคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ เปิดออกมาสวยมากๆ ภายในใหม่มากๆนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อย ดวง ตัวแอร์นะคะ แบบรุ่นนี้นะคะ หน้านี้เขาจะเป็นแบบตัววงกลมแบบนี้เลย แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวาแบบออโต้ให้เรียบร้อย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ คันนี้สภาพพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่คงเดิมนะคะ ไม่เก่าเลย หน้าจอเรือนไมล์แสดงผลชัดเจนนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ส่วนของชุดเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ FM AM ทั้งหมดเลยนะคะ ระบบแอร์ของเขานะคะ เป็นระบบแอร์ที่เป็นแอร์ ออโต้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นระบบแอร์ออโต้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ สภาพโซนเกียร์ใหม่มากๆ มาพร้อมกับโหมดนะคะ นี่มีมาให้ครบเลยนะคะ สามารถเสียบเก็บแก้วกาแฟได้ด้วยนะคะ สามารถวางแก้วกาแฟได้ถึง 2 ใบเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะได้มาเป็นตัวเบาะหนังนะคะ สีดำซึ่งสภาพเบาะนะคะ ไม่มีการขาดเลยนะคะ ไม่มีขาดจริง ๆนะคะ อาจจะมียับบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังกันเลยปึ๊บ อ่ะ เปิดมาด้านหลังนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ความกว้างอยู่แล้วเนาะมาดูในส่วนของสภาพเบาะกันเลยนี่สภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ด้านข้างคนขับเนาะสภาพภายในเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่ามันกว้างและสะดวกสบายนะคะ มาดูในส่วนของตัวท้ายกันเลยนี่ เปิดขึ้นมานะคะ นี่ให้ดูในส่วนของตัวน็อตอะไรต่างๆดูก่อนเลยนะคะ หัวน็อตอยู่ที่เดิมไม่มีการไข ไม่มีการขยับขยอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะอันนี้พอใส่บอกพี่ๆเลย ความลึกนะคะ ความลึกได้ดี ความกว้างไม่ความสูงไม่เท่าไหร่ แต่ความลึกเราเขาให้เต็มนะคะ สามารถเก็บของได้เพียบนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ ชุดแม่แรงนะคะยางอะไหล่สำรอง ซึ่งคันนี้มีให้ครบเลยนะคะ นี่ถุงเครื่องมือนะคะ มีครบรอยซีลทางมะพร้าวนะคะ อยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ ซึ่งรถทุกคันนะคะ ต้องมีแน่นอนนะคะ ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะ ค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ซึ่งสภาพเครื่องยนต์นะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บสภาพหรือทำความสะอาดใด ๆ เลยนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ แบตเตอรี่คานด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะ ไม่มีคดไม่มีเบี้ยวนะคะ เพราะว่ารถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมารอยเม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆ อยู่ที่เดิมไม่มีการไขนะคะ แล้วก็รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงหน้านะคะ นี่ก็ดูชัดๆไปเลยนะคะ ป้ายมอกนะคะยังอยู่ครบนะคะคันนี้ไม่เคยต่อเติมหรือดัดแปลงอะไรแน่นอนนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลย ราคา 499,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจเจ้า Altis คันนี้นะคะ 1.8 S Sport นะคะ รีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลยที่เบอร์ 081 156 4065 เพราะอย่างนั้นไม่ทันแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหาหรือเล็งอยู่นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ